โอเคครับ
ต้องใส่แมสค่ะ กูจะถ่ายหนูถ่ายนี่
ฮะ ไม่ทันแล้ว
ครูมาถ่ายอะไรหนูเนี่ย
กิจกรรมยามว่างยามว่างสิ รีบเกิน กิจกรรมยามว่างของเด็กๆ บ่อแก้ววิทยานะครับ ในช่วงแก้ง่วงนะครับ บรรยากาศแบบนี้เรียนมาก็ง่วง ครูว่าอีสานบ่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน สิ่งที่เห็นอยู่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นผลไม้แก้ง่วงนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้
ผลไม้แก้ง่วงยุคโควิดตะลิง
ชื่ออะไรนะคนนี้
ตะลิงปิง
ปิง
มานั่ง อันนี้เป็นเต้เต้
พี่โปเต้
ตะลินปิง ตะลินปิงตะลินปิง
แอนมันหนัก
ฟิลเตอร์ครูพี่
ตะลินปิง แล้วก็นอกจากตะลิง ลิงเหรอ
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
ริมเหรอ
ริมแม่น้ำ
ตะลิมแม่น้ำตะลิมปิง
ลิง
แล้วก็ลิงเหรอ
เอาสรุปลิงเหรอ
ลิงคือ monkey เหรอ
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
ลิงชมพู่นะ
เออ พูดให้มันถูกนะ ผู้ชมชมอยู่ อันนี้คือตะลิงนะครับ ลิง monkey นะครับ ตะลิงปิง
เหมือนไลฟ์สดอยู่
แล้วก็อันนี้
มันอย่าง
คือเลมอนมะนาวนะครับ มะนาว กินยังไง ปอกเปลือก
เปล่า
ใส่ปาก
เปล่า
ดี อันนี้กำลังปอกมะนาวอยู่ เต้มาทางนี้ครับ นี่ คือเราจะกินแบบให้โลกจำอ่ะ
อุ้ยอะไรอุ้ยหนูกินได้ครูลูกเดียวหมด
ให้เลือกเองเลยเลือกครับครับ นี่เป็นเฮ้ยน้ำลายไหล อันนี้เป็นพริกเกลือนะครับพริกกับเกลือแต่ชูรสไม่ได้ อ่ะ เต้เตรียมแล้ว
คำเดียวคำเดียว
เออเอาให้ออกมา
ลูกไหนครับ ลูกไหน
ทำ challenge ค่ะกินไม่เปรี้ยว
หนึ่งลูกเลยนะครับ จิ้มจิ้มแบบพวกกระตอดมาแล้วตัวที่เอาไปใช้เนี่ยให้เต้กินนะ
ตัดหัวให้กูหน่อย ตัด
เต้อันนี้กินแบบนี้เดียวเอง
กินแบบผู้ดี
กินแบบผู้ดีไม่เอา เต้ไหนครับ โชว์ครับ นี่คือลูกนี้เลยตะลินปิงอ่ะมา
ตะลิงปิงนะคะ
ช้าๆครับ จิ้มก่อนนี่เดี๋ยวตุยตุยนะเดี๋ยวแป๊บนึง
แบดเวิร์ด
เอาไหมคุยไหมตุยเข้าไปชุบชุบชุบ
เอาอีต่อมึงอยากกินเหรอ
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เออ
เอาอีกอ่ะครับลูกที่สองเอาอีก เอาอีก ตุยตุย
อ่าโทษค่ะ
เอาอีก เป็นจังไดวะเอาอีก เอาเร็วๆบอยอย่าเบรกครับเอาเร็วดิ
ต่อกินไหม
เออต่อมาเรามาต่อบักเตอร์ล่ะมาเตะเตะเดี๋ยวละ
เดิน
เตอ
มา มาครับมา
อีกเหรอคะ
ลูกที่แค่จะต่อเลยครับไอ้ตะลีปิดครับอ่ะเรามาจ่อที่ตรงนี้อ่ะไหนครับ จิ้มดีครับ นี่
ครูก็ซีดบ่อยจังเลยครู
ขึ้นมาขึ้น
อืม
ครูอยาก
กูชิมไหมคะ
เดี๋ยวช้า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 ไปแล้วครับ ตามคำขึ้นไปแล้วครับ ตามคำขึ้นไปอ่ะยำครับยำน้ำลายแตกปัวปัว เอาอีกเอาอีกอีกครับอีกอีกอีก
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาอีก อ่ะมา ตะลิงปิงอยู่ในถุงนี้นะครับเยอะแยะมากมายอ่ะไปอีกครับ มา
โอเค
ลุยเลยครับ
เอาอันน้อยได้ไหม
ไม่เอาเลยตะลิงปิงเดี๋ยวเต้ กำลังแสบปากเลยนะเต้ครับ
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว
ครูคะ
นี่ มาคู่ขาคู่ขายัง
เอาหนึ่งนี่
ลูกน้อยก็ได้ลูกน้อยลูกน้อย ลูกที่สาม
กลัวมะนาวไหมคะ
บอเอานี่แหละตะลิงปิงเนี่ยมา กินให้มันแซ่บๆนะน้ำจิ้มพริกเกลืออยู่นี่ อุ้ย
กาแฟติดแบบเปรี้ยวมาก
งับเข้าไป อุ้ย อุ้ย ยำให้น้ำลายแตกนะติ
อ้าว เอาแย่
เดี๋ยวอันนี้ชิ้นเนี่ย
เอามากระแสะ
นี่มา เอาเดี๋ยว
ว้ายมึงเก่าหน่วยใหญ่ให้กูแทน
มะนาวเอาชิ้นใหญ่ๆนี่ชิ้นนี้
ปาโซ่
เอาเมนเอาก่อน
ทำขี้ว่าเอาหยิบเลยครับหยิบเลย
ตายมือเนี่ย
มาครับมาหยิบ
ขี้แตก
อันนี้นี่มะนาวที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วมา
สรุปกูก็คือถ่ายไปเมื่อกี้กูไม่กดถ่าย
มึงก็ไม่เอา
ไม่ได้ถ่ายจริงเอาใหม่
อ้าว
สามลูก
ต่ออยากกินเหรอ
เม็ดไม่ต้องออกหรอกเปลือง
ครูคะ มันขมเหรอคะ
อะไรไม่ปลาเด็กเลย
ครูคะ
บอกเลยพอดีเกลือ
ครูถ้าหนูขี้อ่ะ
ไม่เป็นไรขี้ไหล อ่ะครับนี่ นี่ตุยขึ้นมาไหนดูดิ
ขึ้นมาเลย
อุ้ย มะนาวฮะ นี่ก็เป็นมะนาวนะครับแบบอุ้ย
จะกรอบอะไรมึงลองกินดิ
ดูนะครับดู
สั่นแล้วมือสั่นแล้ว
ไปครับไป
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
อุ้ย
จะแต่งไง
อุ้ย เป็นไง ตาตื่นสว่างเลยใช่ไหมครับ
ว้าว
คืออะไรเดี๋ยว ฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการ
ไม่ใช่ของกูนะ
รับชมแล้วก็ ชมเต้กินตะลิมปิง
ของเพื่อน
น้ำลายไหลครับเดี๋ยวไปขอกินก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ